ดูดวงชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 67 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน เดือนนี้นะคะก็เรียกว่าดีนะคะ มีทีมที่ทำงานนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าไปกันได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้งานในเดือนนี้ไม่ติดขัดเลย เขาเรียกว่างานไปได้ เรื่อยๆนะคะ ท่านที่ทำงานประจำอยู่ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกัน ท่านที่มองหางานใหม่อยู่นะคะจะคิดว่าจะมีงานดีๆที่เข้ามานะคะ ก็ให้ดูไปก่อนนะคะ งานนั้นอาจจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าให้ทำไปก่อนก็ยังได้นะคะ เรื่องการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้นะคะ มันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เหมือนกับว่า เป็นเรื่องของ การจัดการการเงินที่เราวางแผนไว้แล้ว แล้วมันผิดแผนนะคะ มันมีเรื่องของ อะไร ไม่รู้ที่ทำให้อยู่ดีๆก็มีเรื่องรายจ่ายเพิ่มขึ้น ซึ่งเกินจากแผนที่ท่านวางไว้ แล้วก็ท่านไม่ได้เผื่อเงินเก็บไว้อะค่ะ ไม่ได้เผื่อเงินสำรองยามฉุกเฉินไว้ เพราะฉะนั้น เดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ยังไงก็รู้ไว้ก่อนนะ ตอนนี้แล้วท่านวางแผนทางการเงินให้ดีนะคะรอบคอบระมัดระวังเยอะๆนะคะ เรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้แฮปปี้นะคะ ท่านที่โสดอยู่อาจารย์คิดว่า มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะ จะมีคนดีที่ถูกใจเข้ามาคุยตอนนี้นะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันดีด้วยนะคะ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ถนอมน้ำใจกันดีๆนะคะ แล้วก็ดูแลกันดีๆนะคะ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้นะคะ ให้ระวังอยู่2อย่างก็คือ1เรื่องของอารมณ์ความคิดนะคะ ที่เราอาจจะคิดมากค่ะ มันทำให้ ไม่รู้จักเกิดจากอะไรนะคะ มันทำให้เราปวดหัวไม่สบายเลยอะ ความที่เราคิดกังวลเยอะไปนะคะ อย่างที่2ก็คือว่าเรื่องของการที่ท่านนั่งทำงานนานๆนะคะออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมาอีกแล้วนะคะ จะมีเรื่องของ ข้อมือนะคะมือแล้วก็คอบ่าไหล่แล้วก็หลังเอวด้วยค่ะที่ท่านจะมีปัญหานะคะ เรื่องอาการเจ็บปวดเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ เดือนนี้นะคะเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ทำบุญกับคนแก่คนชรา หรือว่าสวนะคะ ถ้าท่าน มีโอกาสนะคะ ทำบุญ ที่ไหนก็ได้สถานที่เขาเรียกว่า สถาน เลี้ยงคนชรานะคะ อาจจะเป็นเงินก็ได้ตามที่ท่านสะดวกนะคะ หรือว่าจะเป็น วัสดุสิ่งของอะไรก็ได้นะคะ ก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะในเดือนนี้
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง